สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมชื่อเมย์นะครับ ก็ Rainbow นะครับ คือแอปปัจจป่วย คือจริงๆนี่ไอ้เหี้ยช่องนี้ก็ไม่ได้ก๊อปคลิปกูหรอก เยอะช่องกูเอง คือผมไม่รอมันไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ช่องผมไง มีคนก๊อปคลิปไปลงจริงๆแล้วไม่ใช่เลย นะโอเค นี่ครับอยู่กับเวนสตอรี่นะครับ ไม่ใช่แต่เวนธรรมดา มีเสียงลมเข้าป่ะ ก็อันนั้นมีแบบยังไงเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะไม่อยากพูดดังนะครับไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว พี่ชายนอนอยู่นะครับ ได้ยินเลย แล้วก็ขอไม่พูดมากแล้วกันนะไม่อยากพูดมากเท่าไหร่เดี๋ยว เข้าใจ เดี๋ยวหาว่ากูบ้าไอ้
และนั่นแหละก็คือเรื่องทั้งหมดหลังจากนั้นก็บังเอิญกลายเป็นยูทูบเบอร์โชว์กระโดดตึกให้คนดูไปเลย เห็นอะไรนั่นไหม บริษัทที่ผลิตและอุปกรณ์นิรภัยก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในรายการด้วย ได้รายได้กอบโกยเงินทองชีวิตเปลี่ยนไปตอนนี้ผมกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านไปแล้ว
เดินไปไหนวะหาที่สร้างบ้านก่อน
เอาละ part นี้เป็น part ที่ 12 ผมจะโชว์การกระโดดจากเฮลิคอปเตอร์ลงไปและเจ็บตัวให้ได้น้อยที่สุด ก่อนที่ผมจะกระโดดลงไป อย่าลืมกดไลค์และกด sub ใน channel ผมด้วยเมื่อถึง 100 ล้าน sub เมื่อไหร่ผมจะโชว์เทปพิเศษกระโดดลงมาจากอวกาศให้ทุกคนดูจะเป็นการขอบคุณทุกๆคนมาณที่นี้ ไว้เจอกัน ต้องจากเมืองนี้ไปแล้ว บ้านเกิดของผมกำลังเกิดเรื่องใหญ่ ผมต้องเดินทางไปที่นั่น
เราสร้างบ้านดีๆ
ผมจะไม่มีวันลืมเมืองนี้อีกตลอดไป
โอเคเนี่ยตรงนี้ครับ
และอาจจะไม่ได้มีวันกลับมาที่นี่อีกต่อไปแล้ว มันช่างคิดถึงที่นี่ซะเหลือเกิน ตอน 2ได้จบลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ใน Just Cause 3ลาก่อนทุกคน อ๋อไว้เครื่องบินตก โอ้ยมาทิ้งแบบนี้แล้วโอ้โห หาเครื่องบินตกขึ้นเรือก็ได้โอ้ ไม่รอช้าข้าก็รีบเดินทางจากมะนาวเลยนะ ก็ล่องเรือไปวนซ้ายวนขวาซ้ายวนขวาวน360องศาวน720องศาข้าก็ติดแงกในมหาสมุทรแปซิฟิกนานอยู่นับชาติหนึ่งเลยก็ว่าได้ กระทั่งข้าไปโผล่อยู่ในซีกโลกหนึ่ง ข้าก็เดินทางมาถูกตอนในพื้นแผ่นดินอเมริกา ก็แวะสวัสดีโอบามาที่ทำเนียบขาว ก็เดินทางต่อ แต่ณจุดนี้ข้าก็รู้ว่า ข้ามาผิดทางก็ต้องล่องลงใต้ไป ล่องข้ามทวีปกันไปถึงบราซิล
โอเคบ๊ายบาย
ก็จำได้ว่า